กูแจกไมโครเวฟ คน ที่ชื่อว่า ไอ้บูธเอ้ยไม่ใช่ที่ชื่อว่าไอ้เวอร์
เรียกว่าติด
มึงเล่นแบบอะมึงเล่นโหมดอะไร
เออฮาร์ดอันนี้มาฝากตังค์หมดฮาร์ดใช่
หลุดเหรอ
เร็วๆจะถึงแล้วสี่หกแล้ว
ไปไปเล่นกับ
โอเค
ต่อไปฟาร์มไนท์เมย์นะ
โอเค
กูมีกูดูก่อน กูไม่มีบูธเหรียญนะ เพื่อนบูธเหรียญมันเอายังไง กูไม่มีบูธเหรียญ
มึงมึงใช้หมดแล้วเหรอในละในเออในอีเวนต์ไข่อะพวกเราเก็บไข่กันครบแล้วนี่
ใช้หมดแล้ว
แล้วมึงทำไมใช้ไม่ใช้ประหยัดเลยว่าตอนนี้กูเหลือสองขวดกูก็อยากไปประหยัดเลย
ก็ กูใช้วันละสองขวด
กูใช้ กูใช้วันละหนึ่งขวด
เสือแล้วไม่ได้เลย
กูมียี่สิบแปดขวด กูใช้วันละสองขวด ใช้ได้อาทิตย์หนึ่งก็เหลือสิบขวด อีกอาทิตย์หนึ่งก็หมด ใช้ได้สองอาทิตย์ กูเล่นโหมด hard รอแล้ว
ไอ้ข้าเร็วๆพวกเราจะชนะกันแล้ว
โอ๊ย รอก็ได้
มึงนะแล้วนายแล้วหลุดไปสามครั้งแล้วมันไม่สามารถกลับได้หรอ
เอา
ไอ้คิ
โอเค เสียใจด้วย
สุ่มก่อนดีกว่าเพราะเรามีเงินอยู่สองร้อย
ไม่ เฮ้ยมาขายเมกเอ้ยอัปเกรดเมก
เราขออัปเกรดฟิกตัวคืนได้ไหม เอ้ยไม่เอาคืนละ ลืมลืมเราไม่เอาคืนหรอก แต่เราอยากให้ยังเล่นน้ำมีดหนู
ให้เล่นเออได้แหละแต่มึงบอกจะฟาร์มเออเหรียญในนี้นี่
ไม่ฟาร์มเลยกูเบื่อ กูไม่มีบูธเหรียญ กูคิดว่า กูมีบูธเหรียญ ถ้าเกิดกูไม่มีบูธเหรียญกูก็ไม่ฟาร์ม
โอเค ตอนนี้มีบอสจีแมนแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จีแมนทอย
ทุกคนจีแมนเลือดลดอย่างไว โดนอัปเกรดเม็ก damage เดียวตะ ได้ตังค์แปดร้อยเดี๋ยวไปสุ่มกันนะฮะว่าจะได้อีกตัวอะไร
แปดแปดสิบหกแปดสองยี่สิบ
แปดสามสิบสอง แปดสี่สิบห้าแปดห้ายี่สิบหก ดูน้ำยาบูทฮะ
อาหารอาหารข้าว
น้ำยาบูทฮะเหลือโชคหมดแล้ว หมดแล้วมีแค่โชคขวดเดียว
จะมีชื่อเลย
ไป มาแล้วเล่นดัมมี่เมนูแล้วทุกคน